ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กันยายน 2563 นะครับ ก็หลายท่านตอนนี้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพแล้วนะครับ สำหรับผมก็ยังอยู่ในภารกิจของ การ ควอรันทีนการกักกันตัวนะครับ คือช่วงนี้เดินทางมาจาก เปรูนะครับ จากลิมาเปรู แล้วก็ แน่นอนว่าลิมาเปรูเนี่ยทุกท่านคงได้ทราบอยู่แล้วว่า เป็นเมืองที่ อยู่ในลาตินอเมริกานะครับ ระยะห่างของเราเนี่ยก็ยาวนะครับเดินทางเนี่ยตอนนี้คือวิธีที่สะดวกที่สุดคือเดินทางต้องผ่านยุโรปนะครับ เพราะว่า จากยุโรปเนี่ยก็จะมี flight repatriation flight ที่นำคนเปรูกลับเข้าสู่เปรูนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาผมก็ใช้การเดินทางผ่านอัมสเตอร์ดัมนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็ขากลับก็คงจะใช้วิธีนี้นะครับ แต่กำลัง ศึกษาอยู่ว่าจะกลับยังไง เพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงโควิด คือการเดินทางไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นเนี่ย การกลับ ก็ต้องดูว่า 1 จะต้องใช้ ใบ รับรองแพทย์ที่บอกว่าไม่ติดโควิดใช่ไหมนะครับ แล้วต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ ก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ ทาง เปรูนะครับ ทางริมา สถานทูตของเราก็ได้รายงานให้ผมทราบอยู่ตลอดเวลาว่า มีอะไรนะฮะ ก็ ในเรื่องของการ ไปดูบ้านช่อง ก็ไปดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูหลายบ้านแล้วล่ะ ก็รอผมกลับนะครับ รอกลับแล้วก็จะไปดูอีกทีหนึ่งว่า ผมจะตัดสินใจยังไง คือบ้านมีทั้งแบบ เป็นแบบ furnished นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์หมดทุกอย่าง หรือไม่มีก็มีนะครับ ก็เลยต้องดูนะครับ ก็ ไปดูผมว่าเป็น 10 หลังได้แล้วล่ะตอนนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ทาง เปรู ก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการ โดยหวังว่านะครับ หวังว่าเดือนหน้าเดือนตุลาคมเนี่ย จะสามารถเปิด การให้บริการ ด้วยการให้ เครื่องบินบินเข้าบินออกประเทศได้นะครับ เปิดบริการเที่ยวบินพาณิชย์อย่างน้อยในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลเปรูกำลัง ดำเนินการอยู่ แล้วก็ ทางกระทรวงต่างประเทศเปรูก็ได้ประชุม กับคณะทูตผ่าน video conference ผ่านระบบ ดิจิทัลออนไลน์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ เล่าให้ฟังว่าเปรูกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ในเรื่องของการต่อสู้กับไวรัส ซึ่ง แน่นอนเป็นสิ่งที่ เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศกัน ในปัจจุบันนะครับ ไทยก็กำลังต่อสู้อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราเอาใจช่วยสำหรับทุกประเทศที่กำลังเผชิญในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ คือ ผมเองมาอยู่ใน state quarantine เกินครึ่งหนึ่งแล้วล่ะฮะ แป๊บเดียวก็อีกสัก 4-5 วันก็น่าจะครบ 14 วันละ ทีนี้ ก็ look forward อ่ะก็ คาดหวังว่าเมื่อออกไปจะได้ไปทำธุระส่วนตัวได้ไป ทำธุระเรื่องงานนะครับ แล้วก็จะได้ เตรียมพร้อมว่าเมื่อเดินทางกลับไปที่เปรูแล้วจะทำยังไงนะครับ ผมก็มองในเรื่องของการสร้าง soft power ของไทยนะครับ soft power ว่า คือการทำให้ประเทศต่างๆ ชื่นชอบ ประเทศไทยเนี่ยทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องอาหาร เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของภาษา เรื่องของวัฒนธรรม ศิลปะต่างๆ นานาเพลงนะครับ อย่างที่ ทราบปัจจุบันก็คือในเรื่องของ ซีรีส์หรือว่าละครไทยที่ไปโด่งดังในลาตินอเมริกามีแฟนคลับต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ก็ เนี่ยเป็นสิ่งที่เมื่อมีโอกาสนะครับ เราเห็นโอกาสปุ๊บเราก็จะต้อง พยายามทำยังไงที่จะทำตรงนี้ให้ ได้ผลมาก ยิ่งขึ้นนะครับ ไปขยายผลนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมก็พยายามทำในเรื่องของอาหารนะครับ ทำกับโบลิเวียทำกับโคลัมเบียทำออกมาเป็นภาษาสเปนนะครับ เป็นตลาดใหญ่คือคนลาตินอเมริกาผมคิดว่าจะมีความคล้ายกับคนไทยอยู่ หลายอย่างนะครับ มีความเป็น มิตรไมตรีนะครับ อยู่กันครอบครัวใหญ่ๆนะครับ อยู่ในหลาย generation นะครับ พ่อแม่ลูกบางทีก็มีปู่ย่า อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ทำให้ผมคิดว่า ความ เอื้ออาทรต่อกันเนี่ยมีสูงนะครับ แล้วเขาก็มองประเทศไทยด้วยความ ชื่นชมอ่ะผมคิดว่าเมื่อเขามองประเทศไทยด้วยความชื่นชมแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายาม ที่จะ หา สรรหาสิ่งดีๆ หรือว่า หาความร่วมมือที่จะร่วมมือกันคือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าการประชุมใหญ่ๆ ในระดับรัฐบาลกับรัฐบาลเนี่ยคงต้องประชุมผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าออนไลน์ แต่ว่า ถ้าเราทำ ทุกอย่างมันก็จะมีโมเมนตัมไปนะฮะโมเมนตัมไป คือในลาตินอเมริกาตอนนี้ก็มี challenges มีความท้าทายในเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงกดดันจากประชาชนนะครับ จากมาตรการที่ทางรัฐบาลต่างๆออกมาเรื่องล็อกดาวน์เรื่องอะไรต่างๆนานาเพราะว่าประชากรจำนวนมากเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่นอก ระบบเศรษฐกิจที่เป็นทางการเขาเรียกว่า informal economy นะฮะพวก อย่างที่ผมมองลงไปอย่างสมมติว่าพวกคนเก็บขยะ พวก คนครัวคนสวนอะไรต่างๆนานานะครับตรงเนี้ยก็คนขายของนะครับ หาบเร่แผงลอยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คล้ายกันนะครับ คนจำนวนเนี้ย ที่ได้รับผลกระทบมากๆนะครับก็ จะทำยังไงที่จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่รอดได้ในช่วงโควิดเนี่ยนะครับทางรัฐบาลประเทศต่างๆไทยเองเปรูหรือว่าประเทศใกล้เคียงนะครับที่ผมอยู่เขาก็พยายามนะครับพยายามที่จะ ให้ เงิน ช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็ ทำกันอยู่นะครับก็เป็น challenges เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับคือในช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะ communicate ผ่าน นี่นะครับผ่านคลิปของผมเพราะว่า ออกไปนอกห้อง ไม่ได้นะครับผมก็ชกมวยบ้างอะไรต่างๆนานาบางทีก็นะฮะมี action นิดหน่อยก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเอง active นะครับเพราะว่าการอยู่ ในที่เดียว ห้องอยู่ในห้อง 14 วันโดยไม่ออกจากห้องเนี่ยนะครับเราต้องมีกิจกรรมนะครับท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับท่านที่คิดจะเดินทางมาประเทศไทยหรือไปประเทศอื่นเนี่ยนะครับก็จะต้องเจอสภาพแบบนี้การเดินทางในช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้อง เตรียมตัวว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเป็น new normal นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียผมก็ใช้ในฐานะเป็นการ กระจายข่าวนะครับ บางท่านก็ใช้ในฐานะของการสร้าง branding หรือบางทีก็ทำเป็น commerce นะฮะเป็นเรื่องของการพาณิชย์ก็ได้นะครับมีหลากหลายมากท่านสามารถทำได้เกือบทุกอย่างตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะให้โดยเฉพาะน้องๆรุ่นหลังเนี่ยนะครับ คือนอกจากเป็นผู้บริโภคเรื่องของ digital economy แล้วก็อยากจะให้เป็น content creator นะครับ เรามีแบรนด์ของเราเองมี YouTube Channel ของเราเองมี Facebook Fanpage มี ทุกอย่างนะครับแล้วแต่ เราชอบแพลตฟอร์มไหนก็ลองดูนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะสร้างคอนเทนต์วันหนึ่งเมื่อ เราสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นไมโครหรือว่านาโนหรือว่าเป็น macro นะฮะก็ผมคิดว่าเนี่ยเราก็อาจจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ใน New Economy ครับเศรษฐกิจยุคใหม่ วันนี้ก็ทักทายมาแค่นี้ครับสวัสดีครับ